เอา จัดแถว
เอ้ย พวกมันจะรู้ไหมว่าพวกเราไม่ใช่คอมมิวนิสต์อะ
ใครจะรู้ ไม่มีหรอก คอมมิวนิสต์ที่ไหนจะรู้จักเรา
อะไรของมันวะ บรรลัยแล้ว งานเข้า
งานอะไรเข้า
ดูสิ
สหายใหม่ทุกคน กลับหลังหัน ทางโน้นก็ทางโน้น ตอนนี้เรามีชีวิตใหม่แล้ว เราจะทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะของประชาชน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสังคมเก่า เราจะทิ้งให้หมด ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเรียงนาม พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนจะเป็นเหมือนกันหมด คือเป็นสหาย เพราะฉะนั้น ขอให้พวกคุณทุกคนตั้งชื่อตัวเองขึ้นมาใหม่ เริ่มจากคุณ
ผมสหายยืน จะยืนหยัดสู้เพื่อประชาชนครับ
ดี คุณ
สหายมุ่ง ผมจะมุ่งมั่นเพื่อประชาชน
แล้วคุณล่ะ
สหายนำชัย ผมจะนำชัยชนะมาสู่ประชาชนครับ
บรรลัยแล้ว งานเข้าแล้วมึง เฮ้ย ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยอะ
แต่กูแอบตั้งไว้แล้ว
อ้าว มึงตั้งไว้แล้วเหรอ
เออ กูตั้งชื่อว่า สหายไอซ์
อะไรนะ
สหายไอซ์
โธ่ <laughs> ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ด่ากูทำไม
มันชื่อแบบฝรั่ง ไม่ใช่ชื่อไทยๆ หน่อยที่เว้ย กูนี่แอบตั้งเหมือนกันเว้ย ตั้งเดี๋ยวนี้เลย ปัจจุบันเลย
ชื่ออะไร
สหายเดย์
<laughs> สหายเดย์ เดรัจฉานนะมึง
อุ้ย ไอเด็กนรกมึงไอเด็กนรก
แล้วคุณอ่ะ
มึงละไอเสียง
ผมชื่อ จาหาย
เอาเร็วๆหน่อยสิ
โอ้ คนต่อไปเลย
เฮ้ยไอ้นี่มัน
คนใจร้าย แหมไม่ต้องไปทำงงเลยนะอยู่ดีก็ทิ้งเรามาเนี่ยไอเราก็นึกว่าหนีแบบผู้ชายคนใหม่ นี่ถ้ารู้ว่ามากับพรรคนะให้มาตั้งนานแล้ว มาด้วยกันเลยก็ได้เนี่ย โถ่เอ้ยปล่อยให้เราเสียใจตั้งหลายเดือน
ออกไปออกไปเลยนะ
เอาไปไล่เขาทำไมอ่ะเขาอุตส่าห์มาถึงที่นี่
แต่เขาไม่ใช่
อย่าอย่าอย่า คุณอย่าเอาเรื่องของเราสองคนเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องอุดมการณ์ เรื่องของเราสองคนเนี่ยเรื่องเล็กแต่เรื่องของพรรคเนี่ยเรื่องใหญ่กว่าเยอะ ใช่ไหมครับพี่
ถูก
บอกให้ออกไปไง
เอานะสหายเมสไซ วันนี้ถือว่าเป็นวันต้อนรับพวกเขาอย่าทำให้เสียบรรยากาศ
ให้ตายเถอะเพื่อน มึงนี่มันชั้นเทพจริงๆ
เฮ้ย กูว่าหนีกลับเถอะ
กลับ
ไม่กลับ
ต้องอย่างนี้สิวะ
กลับเถอะ เฮียจ้อ กูว่าไอ้กล้องแม่งเสร็จคอมมิวนิสต์แล้วล่ะ
กูสงสัยตั้งแต่อุ้มในปั๊มแล้ว
เรือนนอนที่นี่แยกกันระหว่างชายหญิงไม่ปะปนกัน ทางด้านนี้เป็นผู้ชาย ทางแถบโน้นเป็นผู้หญิง อ่ะแยกย้ายกันไป
โอ้ยหมวกสวยว่ะ เฮ้ย ใครถอดรองเท้าอีกแล้ววะเหม็นชิบหายเลย ไอ้จอบ โคตรเหม็นเลยอ่ะมึงมาสะบัดอะไรตรงนี้ โอ้ แสบตาเลยอ่ะ
มึงคิดดูสิ เดินมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย มันอับแค่ไหนเอามันออกซะบ้าง
อับเปียมึงอ่ะ
เป็นเพื่อนเป็นฝูงแค่นี้รับกันไม่ได้ พวกมึงจริงๆเลย
หาทางอื่นเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ทอม เมื่อก่อนน่ะเป็นผู้หญิงแต่เดี๋ยวนี้หายแล้ว
เอา หายได้ด้วยเหรอวะ
เอาหน้าไม่ต้องอาย เราอะมีทุกอย่างเหมือนกัน
แล้วสหายชื่ออะไร
สมชาย
สมชายเฮียอะไรวะนมเบลเลอร์